เรียกได้ว่าทำเอาโซเชียลฮือฮากันยกใหญ่ หลังจากที่แน็กชาลีออกมาประกาศไม่โสดแล้ว อีกทั้งยังบอกด้วยว่ามีภาพคู่กับยูทูบเบอร์สาวคนดังอย่าง เก๋ไก๋สไลเดอร์ หลายพันรูปแต่ฝ่ายหญิงยังไม่ให้ลง ไม่เท่านั้นเก๋ไก๋ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความด้วยว่า คบก็บอกคบค่ะ ว่าแต่ว่าเราคบกันวันไหนดีอะ 12 สิงหาคบกันวันแม่เลยไหมคะ ดูจำง่ายดี 555555555555555555 ต่อมาด้านอดีตแฟนหนุ่ม เก๋ไก๋อย่างสไปรท์ SPD หรือสไปร์เนติเจน ยูทูบเบอร์ชื่อดังก็ได้ออกมาประกาศชัดๆกลางไลฟ์สดว่าตอนนี้มีคนคุยแล้ว และภายในคลิปไลฟ์สดก็มีสาวอุงเอิงรวมถึงเพื่อนๆที่ได้ร่วมไลฟ์สดพร้อมทั้งยังมีซีนหวาน เนื่องจากฝ่ายหญิงโน้มตัวเหมือนจะจุ๊บอีกด้วย ซึ่งในบางช่วงบางตอนในไลฟ์สดเพื่อนคนหนึ่งได้ถามถึงคนในใจของอุงเอิงว่าชื่ออะไรด้านเพื่อนก็แห่แซวว่าอยู่แถวนี้ ขณะที่สไปร์ออกอาการเขิน เอาหมอนปิดหน้าบ้างอะไรบ้างอีกทั้งอุงเอิงก็เขินหนักก่อนจะเหมือนโน้มตัวไปจุ๊บสไปร์ที่ด้านหลังของเพื่อน งานนี้ทำเอากรี๊ดสนั่นอีกทั้งเพื่อนยังแซวต่อว่า ผมบอกเลยสตรีเป็นฝ่ายเข้าหาพร้อมทั้งชี้ไปที่สไปร์และบอกว่าไอ้นี่ถูกใจ แต่อุงเอิงบอกว่ายังไม่โดนเลยซึ่งเพื่อนก็ยังแซวว่าเอาเป็นว่าทุกคนก็รู้แค่นั้นทุกคนก็รู้อยู่แล้วงานนี้สไปร์ก็ได้ยอมรับว่ามีคนคุยแล้วผมไม่โสดแล้ว